ช่วงที่ผ่านมานะครับสมาร์ทโฟน 5G เริ่มมีราคาถูกลงเรื่อยๆนะครับ อย่างตัวรุ่นใหม่ล่าสุด Samsung Galaxy A13 5G รุ่นนี้ นอกจากรองรับ 5G แล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอ refresh rate 90 Hz กล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รวมถึงระบบเสียง Dolby Atmos ด้วยครับ และราคาในตอนนี้ก็ไม่ถึง 7,000 บาทแล้วครับ ตอนนี้ Samsung ครับมีการขยาย line up ของสมาร์ทโฟนรองรับ 5G มาจนถึงตระกูล Galaxy A เรียกว่าไล่ตั้งแต่เวอร์ชั่นเล็กๆ อย่าง Galaxy A13 เนี่ยก็มี 5G ให้ใช้งานแล้วนะครับ แถมราคาก็ประหยัดลงเรื่อยๆ ด้วยอย่างตัวนี้ก็ประมาณ 6-7,000 บาทเท่านั้น แต่ก็ยังมาพร้อมกับสเปคที่โดยรวมถือว่าครบนะครับ กับหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ TFT ความละเอียด HD+ พร้อมกับอัตรา refresh rate 90 Hz เพื่อความลื่นไหลในการใช้งานครับ UI ต่างๆ การตอบสนองก็จะดีขึ้นด้วยกับ refresh rate ที่มากขึ้น แต่ด้วยความที่เป็น panel TFT นะครับอาจจะมีเรื่องของการเหลือบสีอยู่บ้างครับเวลามองจากมุมด้านข้าง แถมดีไซน์ที่ออกมาก็ถือว่ามีความมินิมอลนะครับเน้นเรื่องของสีสันแล้วก็การเก็บ detail รายละเอียด อย่างเช่นตัวโมดูลกล้องข้างหลังทั้ง 3 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล จับคู่กับกล้อง macro 2 ล้านกับ Depth Sensor 2 ล้านนะครับผม ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับที่ด้านบนตรงนี้ ชิปเซ็ตที่หยิบมาใช้งานก็จะเป็น Dimensity 700 นะครับรองรับการใช้งาน 5G เพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบไปทีละอย่างกันตั้งแต่แรกเลยก็คือเรื่องของการเล่นเกม ว่าตัว Dimensity 700 CPU GPU มันโอเคหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราต้องการจะเล่นพวกเกมฮิตๆอย่าง ROV นะครับผมแล้วก็บันทึกหน้าจอไปพร้อมกันเนี่ย frame rate เป็นยังไงบ้าง ปรับกราฟิกได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับตัว ROV นะครับอันนี้เราก็สามารถจะเลือกเปิดกราฟิกนะครับที่ความละเอียดสูงได้หมดเลยนะครับ 60 เฟรมก็ได้ด้วย โดยระหว่างการเล่นนะครับตัวของค่า frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ 60 นะครับผมอาจจะมีบางจังหวะที่ขยับลงมาเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดเป็นช่วงตะลุมบอลหรือว่า team fight นะครับแต่โดยรวมถือว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมรวมถึงสามารถบันทึกหน้าจอเป็นวิดีโอไปพร้อมกันระหว่างเล่นได้ด้วยนะครับแต่ก็จะมีส่วนเอฟเฟกต์กับ frame rate เล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังถือว่าไม่ต่ำกว่าช่วงประมาณ 40-50 เฟรมในจังหวะที่ fight หนักๆ
Enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated.
ส่วน PUBG นะครับ อันนี้ลองเช็คดูแล้วมันไม่มี New State ให้โหลดนะครับ แต่ก็สามารถจะโหลด PUBG Mobile มาเล่นได้ ก็ยังรองรับภาพ HD นะครับ แล้วก็ frame rate สูงหรือว่า frame rate High นะครับ อันนี้ก็สามารถเล่นได้ อัดหน้าจอไปพร้อมกันก็ได้นะครับ จากที่ลองก็จะมีช่วงสะดุดบางจังหวะ เช่นช่วงที่รอโหลดฉากเพิ่มเติมนะครับ แต่โดยรวมถือว่าเล่นได้ไม่มีปัญหาครับ เกือบได้กินไก่แล้วโดนเก็บก่อนเสียดายจริงๆ Samsung Galaxy A13 5G ครับยังรองรับตัวของเกม Launcher ด้วยนะครับในเรื่องของการบันทึกหน้าจอหรือการปิดแจ้งเตือนครับด้วยการสไลด์หน้าจอด้านข้างเข้ามา และกดที่ปุ่มเหมือนกับจอยด้านล่างนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าในบางโหมดการใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ครบเท่ากับพวกรุ่นพี่ อย่างเช่นในโหมดการบันทึกหน้าจอเนี่ยมันก็จะเป็นการบันทึกด้วยตัวระบบ Android ไม่ได้มีเรื่องของ UI หน้าจอเป็นปุ่มหยุดหรือว่าปุ่ม pause เหมือนกับรุ่นอื่นๆของ Galaxy นะฮะในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 12 One UI Core 4.1 นะครับถึงแม้จะเป็น Core Version หรือว่าตัวเวอร์ชัน Lite นะครับแต่เรื่องของการทำงานกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆ การเปิด Multitasking Multi Window Pop-up View นะครับรองรับทุกแอปทั้งหมดเลยนะครับเราเห็นว่าในพวกสมาร์ทโฟนรุ่นประหยัดของบางค่ายเนี่ยอาจจะเริ่มมีการตัดพวกฟีเจอร์การแบ่งหน้าจอออกไปแล้วนะครับแต่ว่าตัวของ Samsung Galaxy A13 5G เนี่ยยังสามารถเปิดใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับแถมแอปตัวไหนที่ไม่รองรับนะครับเราสามารถจะบังคับนะครับด้วยการเข้ามาที่ Advanced Feature นะครับแล้วก็เปิดตัว Samsung Lab คราวนี้เราสามารถจะเปิด Multi Window นะครับแบ่งหน้าจอได้ทุกแอปเลยนะครับผ่านการเปิดฟีเจอร์นี้ ส่วนใครที่เล่นเกมพวก FPS นะครับในสไตล์แบบ PUBG แล้วก็มีการใช้พวก Gyroscope ในการเอียงเครื่องเล่นเกมด้วยนะครับต้องว่าตัวนี้นะครับใส่เซ็นเซอร์มาให้ครบหมดครับ Gyroscope Magnetometer Accelerometer นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเอียงเครื่องเวลาเล่นเกมเนี่ยทำได้นะครับส่วน Magnetometer ที่เป็นเซ็นเซอร์แม่เหล็กนะครับอันนี้ก็ใช้แทนพวกเข็มทิศได้ นั่นก็คือสามารถระบุได้ว่าตอนนี้เนี่ยหัวรถหันไปทางไหนทิศอะไรนะครับแล้วก็มีตัวของ map ที่ต้องพึ่งตัวของ GPS นะครับอันนี้ก็ทดสอบ GPS test นะครับจาก Cold Start เปิดมาปุ๊บ จับได้เลย 40-50 ดวงครับเสร็จแล้วก็จับล็อกการใช้งานครับตรงนี้ก็มาละ 18-19 ดวงครับโหนี่ขึ้นไป 50-60 ดวงแล้วอะเนี่ยครับแล้วก็ความแม่นยำครับคลาดเคลื่อนโหนี่ลงมาถึงระดับ 2 เมตรครับใกล้มากๆเรียกว่าสามารถทำงานได้ดีแม้อยู่ในอาคารนะครับหลายคนอาจจะเจอปัญหากับสมาร์ทโฟนที่ราคาจะไม่ได้สูงมากนะครับเรื่องของ GPS เนี่ยอาจจะมีการรีเซ็ตการตั้งค่าแต่ว่าตัวนี้ครับด้วยความที่ตัวระบบมันจับสัญญาณได้เร็วเนี่ยก็เลยสามารถจะกลับมาระบุตำแหน่งได้แทบทันทีครับ สำหรับตัวหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับก็ถือว่าใหญ่เพียงพอสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการรับชมพวกสตรีมมิ่งต่างๆนะครับผมดูหนังดูซีรีส์อันนี้โอเคเลยส่วนเรื่องของความละเอียดหน้าจอ HD Plus เนี่ยในการตั้งค่าหน้าจอเบื้องต้นนะครับตัวหนังสือก็ถือว่าคมชัดอยู่นะครับผมไม่ได้มีเรื่องของอาการดูแล้วมันขอบเบลอหรืออะไรนะครับตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะตั้งค่าไอคอนตัวหนังสือใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับสามารถจะปรับเรื่องของตัว Screen Zoom หรือว่า Font Size นะครับให้มันเล็กใหญ่ขึ้นได้กว่าเดิมเพราะว่าเผื่อใครซื้อมาให้ผู้ใหญ่ที่บ้านครับไปต้องมีการปรับเรื่องของหน้าจอให้มันดูใหญ่ขึ้นกดง่ายไม่ต้องมานั่งเพ่งกับตัวหนังสือที่เล็กๆนะครับอันนี้สามารถจะเลือกปรับให้มันใหญ่แบบบิ๊กบึ้มได้เลยนะครับนี่ แล้วก็มาลองปรับตัวของ screen zoom ได้นะครับ อันนี้ก็ช่วยให้ไอคอนต่างๆเนี่ยมันก็ดูใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ตัวหนังสือก็ใหญ่ขึ้นด้วยแบบนี้เลย มันก็จะเอฟเฟกในส่วนของตัวหน้าจอหลักครับให้พวกไอคอนต่างๆ มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมกับตัวหนังสือด้วยครับ คราวนี้ก็จะมองเห็นได้ง่ายขึ้น ส่วนตัวระบบเสียง Dolby Atmos ครับเผื่อใครต้องการจะเปิดระหว่างการดูหนังครับดูพวกสตรีมมิ่งเนี่ย อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเราสามารถจะเลือกเปิด Dolby Atmos ได้นะครับ เมื่อเราใช้งานร่วมกับตัวหูฟังนะครับ หรือไม่ก็ทำการเชื่อมต่อผ่านพวกหูฟังไร้สายนะครับ ถ้าเกิดเป็นการเปิดจากตัวเครื่องเนี่ยจะไม่สามารถเปิด Dolby Atmos ได้ ส่วน Secure Folder ครับเหมือนกับตู้เซฟบนมือถือครับ เราสามารถจะเอาพวกแอปพลิเคชันที่เราอาจจะแบบว่าต้องการเก็บซ่อนเอาไว้อีกต่อหนึ่งครับ อย่างเช่นพวกไฟล์รูปภาพต่างๆ หรือแม้แต่แอปธนาคาร เราอาจจะมีแอปเป๋าตังที่ใช้งานบ่อยๆครับ อันนี้เอาไว้บนหน้าจอหลักก็ได้ ก็กดเข้าไปสแกนจ่ายได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแอปธนาคารที่โอ้โหเอาไว้โอนเงินเป็นเงินเก็บเงินออมเนี่ย การเอาไปซ่อนไว้ Secure Folder ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ดูเหมือนกับมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าเราต้องเข้าระบบถึง 2 ครั้งด้วยกันครับ เข้าผ่าน Secure Folder ไป 1 รอบ แล้วเข้าไปใช้งานตัวของแอปพลิเคชันธนาคารอีกทีหนึ่งครับสำหรับกล้องของ Samsung Galaxy A13 5G นะครับ ตัวนี้กล้องหลังอย่างที่บอกคือเซ็นเซอร์หลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ เวลาถ่ายปกติในโหมด auto ทั่วไปมันก็จะเป็นการรวมแสงครับ ให้ภาพมีความสว่างมากขึ้น โดยภาพที่ได้ในโหมด auto นะครับอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล คือเป็นการรวมพิกเซลให้มีความสว่างกับเก็บสีได้มากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของการถ่ายภาพไปที่แสงน้อย หรือว่าในตามคาเฟ่ต่างๆเนี่ยก็จะมีความสว่างขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการถ่ายแบบเต็มความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เราก็สามารถจะเลือกเปิดโหมด 50 ล้านพิกเซลได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโหมดปกตินะครับ แล้วก็เปิดตัว 50 ล้านพิกเซลเพื่อเต็มความละเอียดได้เหมือนกัน แต่นี้ก็จะกินพื้นที่ในตัวเครื่องมากขึ้นนะฮะ ตัวกล้องก็สามารถเลือกการซูมได้นะครับ เป็น step คือ 1 เท่า 2 เท่า 4 เท่า แล้วก็ 10 เท่า แต่ด้วยความที่มีเลนส์ tele ครับ เพราะฉะนั้นระยะตั้งแต่ 2 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็น digital zoom นะครับ ส่วนโหมดอื่นที่สามารถใช้งานได้ก็จะมีตั้งแต่ Portrait นะครับผมถ่ายภาพละลายฉากหลัง มีโหมด Macro แล้วก็ Night Mode ในการเก็บแสงเพิ่มเติมเวลาถ่ายภาพตอนกลางคืนหรือที่แสงน้อย มี Food Mode โหมด Pro แล้วก็ Panorama ด้วยนะครับ ส่วนไฟล์วิดีโอนะครับรองรับสูงสุดที่ 1080p นะครับเป็น Full HD 30 เฟรมสำหรับตัวกล้องหน้านะครับก็ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ตรงนี้ก็มีโหมด Portrait ให้ใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งตัวกล้องหน้าก็มาพร้อมกับการถ่ายวิดีโอที่ 1080p นะครับ Full HD เหมือนกัน 30 เฟรมครับ
อันนี้เป็นวิดีโอจากกล้องหน้าของ Samsung Galaxy A13 5G นะครับผม ลองดูใกล้ๆ
อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับผม Samsung Galaxy A13 5G เนี่ยก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆมาครบ แล้วก็รองรับเรื่องการเชื่อมต่อนะครับ ทั้ง Wi-Fi ก็สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง 2.4 GHz 5 GHz นะครับผม แล้วก็ตัวถาดซิมเนี่ยเป็นแบบ Triple Slot นะครับใส่ได้ 2 ซิม บวกกับ 1 Micro SD เลย เรียกว่าความจุในตัวเครื่องที่เป็น RAM 4 ROM 64 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะเก็บหน่วยความจำหลัก เอาไว้สำหรับการติดตั้งแอปพลิเคชันลงเกมนะครับ ก็สามารถจะเลือกใส่ Memory นะครับความจุสูงเข้ามา เพื่อใช้ในการเก็บพวกภาพถ่ายหรือวิดีโอแยกออกไปได้ครับ ตัวเครื่องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับในการใช้งานทั่วไปนั้นทะลุวันได้สบายๆแน่นอนครับผม ส่วนก็คือตัวหน้าจอ HD Plus ครับกินพลังงานน้อยกว่า ในส่วนการชาร์จแบตครับก็รองรับการชาร์จไว 15 วัตต์นะครับผ่านพอร์ต USB Type C ด้านล่างอันนี้ก็เห็นว่ามีลำโพงนะครับด้านล่าง 1 ตัว ช่องไมโครโฟนและช่องหูฟัง 3.5 นะครับ ส่วนตัวถาดซิม Triple Slot นะครับอยู่ด้านข้างซ้ายมือครับด้านบนๆของตัวเครื่องหน่อยหนึ่งด้านบนนะครับก็ยังมีช่องไมโครโฟนตัวที่2นะครับอันนี้เห็นว่าหลายๆรุ่นเนี่ยมักจะตัดออกไปนะครับจริงๆแล้วสำคัญเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเราโทรศัพท์แล้วมีเสียงรบกวนเข้ามาเนี่ยการมีชุดไมค์ตัวที่2เอาไว้ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ยก็ช่วยการพูดคุยสนทนาเนี่ยเสียงชัดเจนมากขึ้น ส่วนปุ่ม power ด้านขวาของจอภาพก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม Volume Rocker ปรับเพิ่มลดเสียงนะครับโดย Samsung Galaxy A13 5G นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นมือถือ 5G ราคาประหยัดสุดตอนนี้ของ Samsung เขาออกมาที่ 6,999 บาทนะครับแล้วก็มีขาย 2 สีด้วยกันคือสีดำนะครับกับสี Light Blue ที่เป็นสีฟ้าตัวนี้นะครับเรียกว่าใครกำลังมองหามือถือเครื่องใหม่รองรับ 5G แล้วก็ราคากำลังดีนะครับ ตอนนี้มี Samsung Galaxy A13 5G มาเป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่อง droidsans ด้วยแล้วกันนะครับ